มันคือหลักฐานดีที่สุดนะครับ การพิมพ์ เพราะว่ามันพูดคุยเนี่ย ถ้าเราไม่ได้บันทึกเสียงใช่ไหม มันก็จะ จะไม่มีอะไร แต่ถ้าพิมพ์เนี่ย มันก็จะเห็นชัดเจน มันจะเป็นข้อความอยู่ มันจะบอกบอกอย่างชัดเจนเลย เออ ว่าอันพูดยังไง พูดกับใครบ้าง โต้ตอบยังไง ถามยังไง พูดยังไง แล้วก็โต้ตอบยังไง ก็จะเห็นชัดเจนว่า เออ เขาพูดอยู่ในทำนองนี้เท่านั้นเลย เออ บอกว่าเนี่ยจำเป็นมาก เออ สงสารนะครับ สงสาร ไม่รู้จะไปทางไหน หาทางออกไม่ได้เลย มีเงินอยู่นิดหน่อยเอง ก็ว่างั้น จำเป็นมาก โอ้โห FC <laughs> เออ แต่อยู่ อยู่ข้างนอกนี่ โอ้โห ระดับผู้มีอิทธิพลนะ FC นะ เออ อยู่ข้างนอกนี่ โอ้โห เดินกล้ามพองมาเลยนะ <laughs> เออ เดินกล้ามพองเลยนะ แต่อยู่ แต่คุยในไลฟ์เนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าตัวลีบเลย ตัวเล็กเลย เออ เห็นไหม เออ เห็นไหม ไหน ไหนบอกว่าจะไม่ขอ ไหนบอกว่าไม่เคยขอไง พูดทำนองเนี้ยก็หมายถึงขอดีๆนี่แหละ FC เออ พูดแบบนี้ก็คือขอดีๆนี่แหละ มัน มันอาจจะใช้คำดีแต่ว่าคุณอ้อมไง อ่า คุณใช้สำหรับสบัดสำนวนเนี่ย การอ้อมไง การพูดอ้อมไปอ้อมมา เพื่อให้เขาเกิดความสงสาร อ่า ถูกไหม แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องให้ เขาต้องให้ เพราะว่าคุณพูดซะอย่างนั้น เออ คนฟังก็น้ำตาจะไหลตามน่ะ <laughs> อ่ะ สงสารเขานะครับ เออ คนไปอ่านก็สงสารเขา โอ้โห นะครับนะ เออ ว่าเขามีความจำเป็น เออ ต้องจ่ายนะครับ เออ จ่ายค่า อ่า ทนงทนวยมั่งค่าอะไรอีกอะ เออ ค่าปรับนะครับ เออ ค่าเดินทาง ค่าอยู่ ค่ากิน เออ ของก็ไม่ได้ขาย ก็ต้องไปอย่างเงี้ย โอ้โห ถามหน่อยนะครับ FC ว่า มันเป็นความผิดของเขาเหรอ เป็นความผิดของผู้ใหญ่ใจดีเหรอ ไม่ใช่เลย ความผิดของตัวเองทั้งนั้น ตัวเองก่อขึ้นทั้งนั้น แต่คนที่รับ คนที่รับเคราะห์ก็ FC ไง <laughs> คนที่รับเคราะห์คือ FC นะ เออ ไม่ ไม่มีใครนะ รับเคราะห์คือ FC เห็นไหม แต่เขาเป็นคนก่อ เออ ทำไม ทำไมเขาก่อไม่เลิกอะ FC อ่ะ จบเรื่องนี้เอาไปก่อเรื่องนั้นอีก เรื่องนั้นก่อขึ้นมาอีก เอาเรื่องนู้นมีทะเลาะเบาะแว้ง เอามีปัญหากันอีก ทำไมเขาถึงไม่กลัว เพราะอะไร ก็เพราะว่ามีคนแบ็คอยู่ข้างหลังไง คนคอยสนับสนุนไง คอยให้ ให้เงินอยู่ ให้เงินเนี่ย เขาไม่ได้ให้ เอ่อ ไม่ได้ให้แบบเท่าตัว คือหมายถึงว่าให้แบบ ให้แบบพอดีอ่ะ เออ ใช้จ่าย สมมติว่าค่าสนวย อ่า สองเงี้ย ก็ให้ไปสองถ้วนๆเงี้ย อ่า ถูกไหม ค่าปรับ อ่า ที่ศาลไทฟงเนี่ย อ่า สมมติห้า ห้าพันเนี่ย เขาจะให้ห้าพันเฉยๆ มันก็ไม่ใช่ไง เออ มันมีส่วนต่างที่เขาให้เผื่อไว้เลย เผื่อไว้ก็แหมหวานเจี๊ยบนะ <laughs> เออก็หวานเนี่ยโอ้อย่างนี้เขาคือถึงไม่ไม่มีปัญหาไง ถ้าพอดีเนี่ย ถ้าพอดีเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ไงมันไม่มีเงินทอนนะเออมันต้องได้เงินทอน เออมันมีเงินทอนนะเงินทอนก็หลายตังค์อยู่นะ เออเขาก็ให้เผื่อมา เนี่ยเขาบอกเขาขอเนี่ย ไอ้เคสแรกนะ นะหวายนะเคสแรกเนี่ย เออ คือเสียไปเสียมาเนี่ย แอดว่าไม่เกินห้า เออไม่เกินห้า เขาต่อรองกันสุดขีดเลย นะเฉพาะตรงนี้ไม่เกินห้าแต่เขาขอ FC เป็นแสน FC ขอเป็นแสน เขาบอกเนี่ยต้องเป็นแสนนะเขาบอกว่างั้น เออก็ ก็แสนเขาก็จ่ายเขาไม่ได้มีปัญหานี่ใช่ไหมแต่จ่ายอยู่แล้ว เออเอาทางนี้ก็เอาไปก็มีเงินทอนเอาจ่ายแค่นั้นก็เหลือก็ หวานเจี๊ยบไง FC <laughs> เขาถึงไม่กลัวไงเขาถึงไม่กลัวว่ามีเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหา เออเพราะว่ามีตรงนี้มันก็เป็นผลพลอยได้ตรงนี้ไงมันเหมือนเป็นผลงานเหมือนเขาไปทำงานแล้วได้ค่าจ้าง ลักษณะนั้น FC เออสุดท้ายเนี่ยคุณสร้างเรื่อง แต่คนที่โดนคือผู้ใหญ่ใจดี เออคุณสร้างปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมาเอาคนที่โดนก็ผู้ใหญ่ใจดี ก็จ่ายไป เออค่าหากินอย่างนี้ก็มีนะบางคนก็ก็ทำอย่างนี้นะ FC นะ เออมันใช่เหรอ FC แบบเนี้ยเออมันใช่เหรอ <laughs> เออ มันไม่ถูกนะคุณก็หาละเรื่อยไปถ้าเป็นอย่างนี้นะคือมันไม่จบไงก็ละเรื่อยไปหาเรื่อยไป เออไม่จบ เห็นไหมก็จะเป็นอยู่เงี้ยไปตลอด เออมันเป็นไปได้ไหมล่ะ <coughs> อือแย่นะแบบนี้ FC นะแย่มากแอดว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นอย่างนี้ อ่าคุณกาญจนานะครับสวัสดีคุณ เหลิมนะครับเนาะ เออ ใช่ครับผมโง่นะครับนะ <laughs> เขาไม่ได้เนาะ ช่วยเขาไม่ได้หรอก เอาจริงแต่ตอนนี้เขาหลุดมาได้แล้ว แต่กว่าจะหลุดมาได้ก็สะบักสะบอมทีเดียวแหละ FC เอ้ย <laughs> เออกว่าจะหลุดมาได้นะสะบักสะบอมเลยล่ะนะเออสะบักสะบอมเลยกว่าจะหลุดมาได้ เออ เห็นไหม กว่าจะหลุดมาได้โดนนู่นโดนนี่มาออกมาได้ก็จะโดนโอ้โหก็เยอะอะโดนไปเยอะโอ้โหว่าถ้าเสมอนะถ้า ถ้าไอ้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ย นะ อ่าที่เขาบอกมา อ่ามันประมาณหกแสนกว่า FC หกแสนสี่เข้าไปแล้ว นี่เขาเปิดแค่เท่าไหร่เอง ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าบิน ยี่สิบกว่าบินเองนะ ยังเหลืออีกเยอะเขาว่างั้นนะโอ้โหตายแล้ว เออ ยังเหลืออีกเยอะ นี่เปิดไปยี่สิบกว่าบิล เออ โอ้โห ยังขนาดนี้ อีกเยอะ บอกตรงว่าอีกเยอะเลย โอ้โห เป็นล้าน ล้านกว่า เขาว่าอย่างนั้น เออ ที่คาดเดานะ ล้านกว่า โอ้โห เครียดเลยนะครับ ล้านกว่าเนี่ยเสมอไปกินกันเนี่ย FC เอ้ยนะกินกันไม่รู้จะกินยังไงเลย ล้านกว่าเนี่ยเนาะ <laughs> เออ กินอาหารเหลาเลยกินได้ โอ้โห เป็นสัปเป็นเดือนนะมั้งกินได้เป็นเดือนกินแบบเหลาเลยนะ กินแบบเต็มที่เลย เออ ครั้งละหมื่นสองหมื่นสามหมื่น ก็ยังกินได้เป็นเดือนมั้งเอ็ดว่า โอ้โห เสมอกินก็ได้กินอ่ะ เออ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้กินก็คือหายไปเฉยๆเลย โดนไปเฉยๆหายไปเฉยๆเลย โอ้โห ไม่ ไม่ใช่อะ แอดคิดว่า เอ่อ ที่เขาพูดมาเนี่ย มิตรคือมิตรจริงๆนะ เออ ในลักษณะเนี่ย คุณไป คุณอย่างเงี้ย คุณไม่ คุณไม่มีความเกรงใจเลย คุณมาพูดแบบนี้ คุณไม่มีความเกรงใจนะ แอดบอกได้เลยนะ เอาจริงๆนะ คนเราต้องมีความเกรงใจถูกไหม อันนี้ถ้าพูดแบบนี้นะ คำว่าเกรงใจไม่เกิดขึ้นเลยอ่ะ ไม่มีเลย เรื่องแบบนี้เราจะไปกล้าพูดกับคนอื่นไหม ไม่กล้าเลย ขนาดญาติเนี่ย เราจะพูดกับญาติได้เท่านั้น เออ กับญาติกับคนที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันได้ สนิทจริงๆ แต่ถ้ากับ FC กับคนอื่นเนี่ย เราจะไปคุยอย่างนั้นไม่ได้นะครับนะ <laughs> เออ ไปตีหน้าเศร้าเลยครับนะ เออ เล่าความเท็จอย่างนั้นไม่ ไม่ใช่ไง นะ เออ มันผิด มันไม่ มันไม่ใช่อ่ะ มันก็เหมือนคนไม่ดี FC นะ ถ้าเป็นอย่างนั้น เออ เดี๋ยวนี้เขาออกปากกันทั้งนั้นนะว่า โอ้โห เป็นไปได้เขาว่างั้น ไม่ธรรมดา เขาพูดอย่างนี้เลย เออ เขายังพูดเลยนะ อ่า คนที่นี่เขาไม่ธรรมดา <laughs> โอ้ หากินได้ยังไงเนี่ย โอ้โห นะ เออ ต่อหน้าเนี่ย ใน ในไลฟ์เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ใช่ไหม เออ ในไลฟ์นี่คุยนู่นนี่นั่นอะไร เออ แต่หลังบ้านเนี่ย โอ้โห FC เอ้ย นะ หนักหนาสาหัสเลย หลังบ้านเนี่ยคุยกัน คือพูดในทำนองนี้มันชัดเจนเนี่ย เนี่ย คุณคิดบอกว่าคุณไม่ได้ขอเขา แต่ในการพูด ในการพูดแบบนี้ มันยิ่งกว่าขออีก นะ บอกเนี่ยหนูขาด หนูไม่มีเลยนะตอนนี้เขาว่างั้น เออ ของก็ไม่ได้ขาย เหลือตังก็อยู่นิดเดียว ไม่รู้จะทำยังไง เออ โอ้โห เนี่ยพูดอย่างเงี้ย FC ว่าไม่ ไม่ต้องพูดคำว่าขอหรอกนะ <laughs> เออ เดี๋ยวค่านู่นมาอีกแล้วนะครับ เออ ค่านี้ก็ต้องจ่ายเขา เออ อ้าง อ้างการจ่ายตลอดอ่ะ เออ แล้วได้ข่าวนะ ไปเอาของ พอไปเอาของก็พาเขาไปด้วย อ่ะ พาเขาไปด้วย หมายความว่าไง FC เออ พาเขาไปด้วย ไปเอาของ ไปเอาของมาขาย เออ พาเขาไปด้วย เอาพาเขาไปด้วยยังไงอ่ะ เขาก็ต้องจ่ายสิใช่ไหม เขาก็ต้องไปจ่าย เอาคนละครึ่ง อ่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวช่วยออก เห็นไหม เขาก็จ่ายมา เห็นไหม จนป่านนี้เขาบอกเอาไง เดี๋ยวเอาของมาขายก่อน เดี๋ยวพอได้มาเดี๋ยวจะผ่อนให้ อ่ะ สุดท้ายเนี่ยผ่อนทุกวันนี้ได้ไหม ไม่ได้สักบาทเลย ผ่อนยังไงวะ <laughs> หรือยังไม่ได้เริ่มนะ เออ ยิ่ง ยิ่งมีปัญหากัน ยิ่งมีประเด็นอย่างเงี้ยนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย เออ ยิ่ง ยิ่งโกรธกัน ยิ่งอย่างเงี้ยนะ โอ้โห ไม่ต้องถามเลย จบเลย เออ ไม่ได้จ่ายเลย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เลย ถามแล้ว ถ้าเกิดเขาทวงเนี่ย ที่คิดว่าเขาจะคืนให้ไหม เออ ถ้าเขาทวง อ่า เขาจะกล้าคืนไหม มันจะเอาที่ไหนมาคืนน่ะ แอดก็ไม่รู้เขาเอาไปไหนบ้างเลยนะ มันโอ้โห มันเยอะแยะมากมาย เออ แล้วก็เรื่อง อ่า เวลาขายเนี่ย ก็ ก็ให้เหมา เออ ช่วยเหมาไป เอ่อ ไอ้ช่วยน้ำท่วมหน่อย เหมาไปให้คนนี้หน่อย เหมาไปคนนู้นคนนี้ เห็นไหม ต้องบอกให้ FC เหมาด้วยนะ FC เดี๋ยวช่วยเหมาตรงนี้ให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะเอาไปเป็นทุนรอนนะครับ เอาเก็บไว้ด้วยนะ เนี่ยมันคือการขอนะ FC เออ ขอให้ช่วยทำอย่างงู้น ขอให้ช่วยทำอย่างนี้ ขอให้ช่วยซื้อของอย่างงู้นอย่างเงี้ย เออ เห็นไหม ก็เหมือนกับขอนั่นแหละ ถ้าพูดแบบนี้ก็ขอดีๆนี่แหละ เออ ถ้าคุณไม่ขอเขาเนี่ย เขาจะ เขาจะรู้ถึงความยากลำบากไหม <laughs> เออ โอ้ยตาย FC แล้วก็บอกเขาไม่เคยขอ คำพูดแบบเนี้ยมันขอชัดๆเลยนะ เออ ขอให้สนับสนุน เออ ขอให้อย่างงู้นอย่างนี้นะ หลังบ้านจะเป็นอย่างนั้น เออ แต่หน้าบ้านเขาไม่ได้พูดแบบนี้นะ ก็หลังบ้านก็จะคุยอย่างเงี้ย เอาเป็นค่านี้ค่านู้นหน่อยนะ เออ เดี๋ยวขอตรงนี้ โอ้โห ทำไมเขาถึงขายดีเดี๋ยว เขาขายเป็นพันตัว FC ห้าร้อยตัวอย่างเงี้ย เขาเอาขายอย่างเงี้ย โอ้โหนะ <laughs> เออ แรกๆเนี่ยจะขายดีมาก เพราะอะไรเขาขายทีนึงเนี่ย เออ เป็นพันตัวขายเพื่อจะเอาไปแจกมั่ง เออ เอาไปแจกคนโน้นคนนี้ เอาไปใช้เองบ้าง เอาไปแจกคนนั้นคนนี้แจก อ่า น้ำท่วมมึงแจกนู่นใช่ไหม <coughs> ซื้อเป็นแสนนะ FC ซื้อเป็นแสนนะ แล้วตอนนั้นน่ะ เมคกำไรได้เลย เมคกำไรได้เลยว่าจะเอากำไรเท่าไหร่ เราสามารถจะกำหนดราคาได้เลย ถูกไหม เออ กำหนดราคาได้เลย โอ้ เขาก็หวานเจี๊ยบสิใช่ไหม แล้วซื้อมันเหมือนซื้อ เอ่อ ซื้อเป็นล็อตอะ เขาไม่ได้ซื้อเป็นตัวเนี่ย ซื้อเป็นล็อตอะ ล็อตทิ้ง สองร้อย ตัว ห้าร้อย ตัว พัน ตัวอย่างเงี้ย โอ้ มันก็ work ไง เออ แต่ แต่เวลาไปรับของไม่ค่อยมีนะ <laughs> ตังไปเอาของไม่ค่อยมีอะ ไม่รู้ไปไหนหมด เออ แปลกเหมือนกัน FC ดูเอานะครับ FC นะ ดูเอานะว่า เออ การกระทำพฤติกรรมก็ดูเอาแล้วกันนะ เออ ศึกษาเอา เออ แล้วเราคิดว่า อ่า เราไม่ได้ไปใส่ความหรืออะไรนะ สลิปมันมี แล้วก็คอมเมนต์ก็มี ในการพูดคุยหลังบ้านก็มี เราก็เห็นเนี่ย โอ้ แล้วมันก็ มันก็ใช่อยู่แล้ว เป็นแบบนั้น FC คือมาตอกหน้า ตอกหน้าแม่นอกไส้ดูไม่เจอเลยงานเนี้ย <laughs> เออ ตอกหน้าแม่นอกไส้เลยงานนี้ ตอกเต็มๆเลย FC เออ ตอกเต็มๆเลย ไหนบอกว่าเขาไม่เคยนะ ลูกเขาไม่เคยขอใคร เออ เนี่ย ดูคำพูดก็รู้แล้ว เดี๋ยวก็หาว่าของปลอมอีก นะ มีประเด็นอีก เออ ดูไม่ได้เลย FC มันก็เกินนะ แอด แอดว่านะ มัน คือน่าจะสงสารเขาบ้างเนาะ เออ เห็นว่าเขาหลอกง่ายก็หลอกเขาจังเลย เห็นว่าเขาหลอกง่าย หลอกเขาตลอดเลย เออ คราวนั้นก็รู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก เออ ให้รู้นะ แอดว่าเขาก็รู้แหละว่านะ แต่เขาอยากช่วย แต่ว่าช่วยถามว่าได้อะไร เออ ช่วยแล้วได้อะไรกลับมา ได้แต่ความเจ็บช้ำน้ำใจไง <laughs>